เหมือนว่าในฝั่งหนึ่งมีความพยายามปรองดองทุกอย่างไม่มีไม่มีใครมีปัญหาเลยใครที่เคยมีก็เดี๋ยวยกให้สำหรับปัญหามันก็เข้าใจแล้วล่ะถ้าเกิดพี่ก็พูดแล้วทุกอย่างก็ขออนุญาตฮะเตะส่งไปที่ก้าวไกลเลยเอ้าเหลือคุณพรรคเดียวแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ
ที่จะอะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
อา นี่แหละ
เออ
อันเนี้ยมันก็มี เอ มีนักวิชาการที่มองเหมือนกับที่เราพูดเนี่ยนะครับ
ฮะ
อย่างเช่นอาจารย์ อ่า โอฬารทิมบางเตี่ยวนะครับ
ครับ
จากมหาวิทยาลัยบูรพา แกก็เป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์เนี่ยนะครับ แกบอกว่าตอนนี้รัฐบาลมีความเป็นเอกภาพมากขึ้น
ฮะ
ทำงานกับฝ่ายต่างๆ เน้นกลุ่มทุน ต่อสู้กับก้าวไกลฟื้นคะแนนนิยมตัวเองนะครับ ตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยบรรลุเป้าหมายแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เหลือสิ่งเดียวที่ต้องพิสูจน์คือพิสูจน์ผลงาน
โอ้อันนี้เขาเขาบอกเดี๋ยวเขาเข้ามาเขามั่นใจว่าเขาทำได้
นะ ครับ อืม
แต่ก็บอกว่าก็เจอก็ก็เจองานหนักด้วยเหมือนกัน
งานหนักนี่คือกลายเป็นก้าวไกล
ฮะ
หนักหนักไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือแต่ความชอบธรรมเรื่อง
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง แต่ไม่ได้ทำงานไงฮะ
โอ
ทีนี้ไอ้การไปต่อสู้ในสภาเนี่ยบางทีมันกระแสมันตีกลับได้นะ
้ ครับ อ่ะใช่ใช่เพราะอ่ะก้าวไกลเล่นกับกระแสอยู่แล้วหลายครั้งเราก็เห็นว่าพอทำไปมากๆเรื่องของกระแสและยิ่งในออนไลน์เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ถ้ามันตีกลับมันปุบปับมันเร็วและมันแรงมากนะฮะ
ใช่ ใช่ครับอ่า อย่างบางทีเราไปทำองค์ประชุมล่มเนี่ย บางทีไปทำผิดจังหวะเนี่ย บางทีมันเสียมากกว่าได้นะ
เออเพราะตอนนี้เริ่มมีหลายคนบ่นแล้วนะฮะ
อืม ครับ ใช่ฮะอืม
แต่แต่แน่นอนอะสมาชิกคนที่นิยมก้าวไกลก็บอกอ้าวก็ รัฐบาลไม่รักษาเองนี่แต่ก็อย่างที่บอกแหละก็ในฝั่งรัฐบาลก็บอกอ้าวคุณก็สสเหมือนกันก็มันเป็นประเด็นตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะครับ
อืมอืม ครับ ใช่ครับบางคนบอกว่า โอ้โห รัฐบาลเขายังไม่ได้ตั้งเลย วิปยังไม่มีเลยนะฮะ
คุณจะมาบอกได้ยังไงนะฮะมีเรื่องของปรองดองไหมอาจารย์คมสันนะครับบอกว่าชัดเจนสลายขั้วนะฮะ
ครับอ่า ครับ ครับ
อาจารย์กฤษดาบอกว่าอันนี้หรือจะจ้องสกัดก้าวไกล
อันนี้ อันนี้พูด
เออ
พูดแบบที่เรา ที่เราวิเคราะห์นะครับ ก็คือว่าเป็นการจ้องสกัดก้าวไกลหรือไม่ที่ก้าวไกลถูกขัดขวางไม่ให้ตั้งรัฐบาล
ฮะ
แล้วก็ถ้าเพื่อไทยทำไม่ดี
ครับ
หมายถึงว่าไม่ประสบความสำเร็จใน สี่ ปีนี้โอกาสที่ก้าวไกลจะแลนสไลด์กลับมาเนี่ยมากเลย
ฮะ ครับ
นะครับ
สุดท้ายแล้วฮะหลายคนที่พูดมาเนี่ยอ่ะก็
ครับ
เพื่อไทยมั่นใจเพราะสิ่งที่มาพร้อมกับเพื่อไทยคือประชานิยม
ครับ
แล้วถ้านโยบายนี้มาเดี๋ยวประชาก็จะกลับมานิยมเอง
อืม แต่มันก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าประชานิยมยังใช้ได้กับการเมืองสมัยใหม่แบบนี้หรือเปล่า โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่
ครับ ฮะ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยตอนนี้เขาคือเขาไม่ได้ต้องการชีวิตแบบเป็นลูกจ้างไปเป็นข้าราชการจะเห็นว่าตอนนี้คือค่านิยมมันเปลี่ยนไปหมดนะครับเขาอยากเป็นเจ้าของกิจการ
ฮะ อ๋อ ครับ
เขาอยากที่จะมีการปฏิรูปโครงสร้างใหม่ๆ ให้มันมีความเป็นธรรม
ครับ
อ่าไม่ใช่เอื้อทุนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฉะนั้นมันก็มันถึงนโยบายก้าวไกลมันถึงโดนใจไง
นี่พี่ก๊อฟพูดมาว่าคำว่าปฏิรูปโครงสร้าง
ครับ
คำนี้นี่หลายคนฟังปุ๊บอุ้ยขนลุกเลยฮะเพราะว่าอะไรนะทุนใหญ่โครงสร้างระบบข้าราชการก้าวไกลอยากจะแก้หมดเลย
ฮะ ครับ ครับ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าประชานิยมกับปฏิรูปโครงสร้างอะไรจะกินใจคนไทยมากกว่ากันนะครับ
ครับ แล้วเราเห็นสภาพการเมืองอย่างเงี้ย มันมันมันปิดประตูไปเลยในแง่ของการที่จะไปตามเช็คบินสามปออะไรที่เคยพูดกันก่อนหน้านี้
อ่า อ๋อเพราะบรรยากาศมันไม่ได้แล้วอ๋อ
มันบรรยากาศมันไม่ได้แล้ว แล้วก็ผมยังคิดไปถึงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเราเลยมาตั้งประเด็นกันว่าเขาจะแก้จริงเหรอรัฐธรรมนูญแบบรื้อทั้งฉบับอ่ะ
ฮะเออ
อาจจะมีแก้รายมาตราแต่รื้อทั้งฉบับเนี่ยมันไม่มีแล้วเราไปดูเลยว่าอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลเนี่ยก็พูดอยู่
ครับ ครับ
ว่าไม่แต่หมวดหนึ่งหมวดสองเดี๋ยวมันอาจจะพลิกเป็นวาทกรรมหรือเปล่าว่าก็ในเมื่อไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองอยู่แล้วก็ไม่ใช่รื้อทั้งฉบับไง
เออ โอ้โหเอออ่ะอันนี้อันนี้ก็ก็เป็นประเด็น
อ่า
ว่าว่าจะยังไงเพราะอย่างที่บอกทุกคนจะแก้
ถูกไหมครับ ครับ
และทุกคนก็จะไม่แก้ <laughs> แก้แน่ๆแต่จะไปทางไหน
คือถ้ารื้อทั้งฉบับเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไว้นะฮะว่าจะต้องทำประชามติ
ครับ
ทีนี้ทำประชามติมันก็ใช้งบ
อ่าก็เยอะด้วยฮะ
ห้าพันล้าน ใช่ไหมฮะถ้าเผื่ออ่ะตอนนี้รัฐบาลอยากจะเอาเงินไปใช้อย่างอื่นก็บอกอ่ะก็แก้นี่แหละ
ครับ อืมแต่ไม่ต้องทั้งหมดก็ได้
แต่ว่า ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ใจรื้อทั้งหมดอยู่แล้วนี่
ฮะเออจะได้ไม่ต้องไปทำประหยัดเงินด้วยโอ้โหเอานี่แหละท่านผู้ชม
อืม ครับอืม ครับ
จับตาดูดีๆแล้วกันนะครับอ่า
ครับ
ส่วนเรื่องของชนชั้นนำที่ปรองดองเมื่อกี้พี่กอบพูดแล้ว
ครับ
ว่าคุณทักษิณได้มาสุดท้ายกระทบมีการรัฐประหารใครมาก็ถูกต่อต้านหมดนี่แหละมันก็เหมือนเป็น
ครับ
อย่าใช้คำว่าปกติเลยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำในบ้านเราก็แล้วกันนะฮะ
ครับ ครับก็อันนี้แหละฮะที่เราพูดกันไว้มันเหมือนเป็นวงจรทางการเมืองที่มันทำให้ประเทศไทยเนี่ยติดหล่มติดล็อก
ครับ
นะครับมานานถึงเกือบยี่สิบปีเนี่ยซึ่งจริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยบิ๊กป้อมเองอ่ะก็เคยพูดตอนที่เสนอตัวเป็นนายก
ฮะ ครับ ฮะ
อ่าเหมือนกับนายกปรองดองนะครับแกก็พูดถึงวงจรนี่แหละฮะที่บอกว่าใครชนะเลือกตั้งมาอีกฝ่ายก็จะไม่ยอม
อ๋อ ครับ ฮะ
พอยึดอำนาจฝ่ายที่ยึดอำนาจเนี่ย
ฮะ ก็ไม่โอเคอีกใช่อีกนะฮะ
ก็จะแพ้เลือกตั้ง นะฮะ อ่า
ทีนี้พี่ก็บอกว่าให้ท่านผู้ชมดูสีแดงๆนะนิรโทษกรรมคดีการเมืองด้วย มันหลายโอ้โหจะเป็นเป็นร้อยหลักร้อยนะพี่ก๊อฟ
คือจริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่าตอนที่รัฐบาลบิ๊กตู่นะคือรัฐสภาชุดที่แล้วที่คุณชวนเขาเป็นประธานเนี่ยเขาก็ไปตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ไงฮะ
ครับ อืมอ๋อชุดนั้นครับ
ทำรายงานเสร็จแล้วด้วยนะ แล้วเขาก็แยกแยะมาสี่ข้อสี่ สี่ข้อเสนอหลักๆหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องนิรโทษกรรมแต่เขาก็มีการหมายเหตุไว้ว่าอย่าไปใช้แบบพร่ำเพรื่อแต่เขาก็บอกว่าคดีที่ทำได้เลย
ครับ อืม ครับ
มันมีอยู่ประมาณ สามสี่ กลุ่มอย่างเช่นคดีพรกฉุกเฉิน
ฮะ
นะฮะที่ไปฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินตอนที่ตอนที่มีการโควิดเนี่ยแล้วก็มีการไปชุมนุมเนี่ยแล้วก็ไปผิดพรกเนี่ยอันเนี้ย
มีประท้วงประท้วงมีอะไรกันฮะ อ๋อยกได้ไหม
เขาบอกว่ามันมันมันอาจจะไม่ได้ติดคุกอยู่แต่มันโดนดำเนินคดีอยู่ต้องขึ้นศาลต้องอะไรมีหมายเรียกหมายอะไรก็ทำให้ประกอบอาชีพหรือไปเรียนหนังสือไม่ได้อันนี้ยกเลิกไปเลยพ
ครับ ลำบากอ่า ครับ
รบรักษาความสะอาด
อ๋อไปฉีดไปพ่นไปอะไรแบบนี้ก็ก็อ่าพูดง่ายๆอะไรที่มันไม่หนักอ่ะก็ยกให้เขาได้ไหม
อ่า อ่าอย่างงี้ อ่า ครับ อ่าพรบโบราณสถาน
ฮะ
อ่าพรบคลื่นความถี่วิทยุไปใช้วิทยุสื่อสารเถื่อนอย่างเงี้ยเขาบอกอย่างเงี้ยมันทำได้เลย
ครับ ได้เลยอ่า
มันไม่ใช่ประเด็นขัดแย้งหนึ่งหนึ่งสองจะยกไว้ก่อน
ฮะ
ให้มันตกผลึกก่อนอ่าเขาบอกถ้ามันไปอย่างนี้ได้มันช่วยคนได้อีกเยอะ
ครับ
แล้วก็เยียวยาคนที่เสียหายเดือดร้อน
ครับ
อันนี้เป็นข้อเสนอที่เราได้ฟังมาจากอาจารย์ภูมิมูลศิลป์นะฮะซึ่งเป็นหนึ่งใน
เป็นทีมที่ไปดูเรื่องนี้
ทีมของคณะกรรมการสมานฉันท์ครับ
ครับ